เอ่อแทบจะทุกวัน มีคนที่หนีจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์หนีข้ามจากฝั่งเมียนมามาฝั่งไทยก็มีระหว่างทางที่จะถูกพาตัวไป
อืม
ปรากฏว่ารู้ตัวก่อนกระโดดหนีก็มี
อ่า
คนต่างชาติก็เยอะคนไทยก็ไม่น้อยยังมีรายหนึ่งเกือบแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ หญิงชาวกระบี่ที่สระแก้วเนี่ยนะไปพบกับหญิงชาวกระบี่นะครับสามคน
อืม
แล้วก็ผู้ชายชาวปราจีนหนึ่งคน ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจากได้รับการช่วยเหลือก่อนที่จะถูกส่งตัวข้ามพรมแดนไปร่วมกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กัมพูชา ผู้หญิงคนนี้เนี่ย เขาเล่าให้ฟังว่าหกกุมภาพันธ์ มีคนรู้จักติดต่อมาทางญาติชักชวนให้ไปทำงานออนไลน์ ชักชวนไปทำงานออนไลน์นะจากนั้นวันที่เจ็ดเธอกับเพื่อนรวมแล้วเจ็ดคนก็เดินทางจากกระบี่มาที่กรุงเทพ คนชวนบอกว่าเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปทำงานกันนะ ต้องต้องเปิดบัญชีธนาคารก่อนถึงจะเริ่มทำงานได้ โดยจะจ่ายค่าเปิดบัญชีนะค่าเปิดบัญชีละ ห้าพัน บาท แล้วก็กำชับว่ายิ่งเปิดบัญชีมากก็จะยิ่งได้เงินมากนี่นะฮะ ก็มีหนึ่งในกลุ่มของพวกเธอไปเปิดบัญชีแล้วก็ส่งสมุดให้กับคนชวนไปเรียบร้อยแล้วนี่นะฮะส่วนเงินค่าจ้างจะจ่ายจะจ่ายให้ต่อเมื่อสแกนใบหน้าแล้วเท่านั้นผู้หญิงคนนี้บอกว่าไม่รู้ว่าจะไปสแกนใบหน้าที่ไหนอันนั้นเธอก็ยังไม่รู้ อีกวันหนึ่งรุ่งขึ้นแปดกุมภาพันธ์ทั้งหมดถูกพาตัวจากกรุงเทพ ไปที่อรัญญประเทศสระแก้วแล้วก็เข้าพักในโรงแรม นี่นะฮะตอนช่วงที่เข้าพักในโรงแรมเนี่ยก็จะมีคนมาทำหน้าที่เปิดบัญชีให้บริการถึงที่เลยตอนนั้นก็รู้สึกผิดปกติตรงไหนที่ผิดปกติตรงที่มันบอกว่าห้ามใช้โทรศัพท์มือถือติดต่อครอบครัวนะตอนนั้นเธอก็ผิดสังเกตแล้วเอ๊ะถ้าอาชีพสุจริตทำไมถึงมาห้ามติดต่อครอบครัว
อืม
นี่นะฮะ ก็ปรากฏว่ากลุ่มของเธอที่เดินทางมาพร้อมกันนะฮะหลอกครอบครัวว่ามาเที่ยวกรุงเทพ
อืม
นี่แล้วก็ที่ไหนได้จะไปทำงานแต่ที่สุดแล้วเนี่ยพอเริ่มจับสัญญาณความผิดปกติได้ก็เลยเธอคนนี้ก็เลยพยายามติดต่อไปที่ลูกสาว
เออ
แล้วก็แชร์ location ไปให้ลูกสาวว่าแม่อยู่ที่นี่นะ อยู่ที่อรัญญประเทศกำลังจะถูกส่งตัวไปที่กัมพูชาลูกสาวพอรู้ location ของแม่แล้วก็รีบประสานกับทางตำรวจที่สระแก้วรู้แล้วล่ะว่าแม่กับผองเพื่อนนั้นพักอยู่ที่โรงแรมนี้ ตำรวจก็บุกมาช่วยเลยนะ
เออ
วันที่เก้ากุมภาพันธ์เข้ามาถึงในโรงแรมก็ตะโกนเรียกตะโกนเรียกหาบุคคลเหล่านี้ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็บอกว่าเอาละ ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไหวตัวทันก็จับคนพวกนี้เข้าไปอยู่ในห้องน้ำ ห้ามส่งเสียงนะฮะห้ามแสดงตัวแต่ปรากฏว่าเธอเนี่ยฝ่าออกมาได้แล้วก็มาเจอกับทางตำรวจนะฮะ นี่นะ นี่มีเสียงของเธอเล่าให้ฟังไหมฮะ อันนี้ตอนที่เล่าให้ฟังกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ นี่แต่ก็มีบางส่วนที่ ยังยืนยันว่าจะเดินทางไปทำงานที่ฝั่งของกัมพูชาอันนั้นก็ช่วยไม่ได้แล้ว
อืม เออ
นี่นะฮะแต่เธอเนี่ยไหวตัวทัน ไหวตัว
ไปแล้วลำบากแน่ตกนรก้แน่
โอ ไปตกนรกแน่อันนี้คนไทยตอนนี้ชาวต่างชาติท่านผู้ชมฮะ วันนี้นะฮะ เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยราชมนู ร้อยสี่สองหนึ่งกองกำลังนเรศวร ได้ไปรับตัวนายวิกเตอร์นากีตารี เป็นชาวเคนยาเหยื่อค้ามนุษย์แก๊งสแกมเมอร์ไปรับที่ชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับหลังจากที่หลบหนีมาหลบหนีมาจากที่เดียวกันกับนายโอพุนเด้สัญชาติเดียวกันนะโอพุนเด้นี่หนีออกมาก่อนคือเขาหนีออกมาพร้อมกันแล้วก็กระจัดกระจายไปอยู่ตามแนวชายแดนไทยเมียนมาตอนใต้นะฮะ แล้วก็เจอตัวกับโอพุนเด้ก่อนวันนี้เจอตัวกับวิกเตอร์ แต่วิกเตอร์นั้นสภาพยังดีกว่าโอพุนเด้นะโอพุนเด้นั้นโอ้โห สะบักสะบอมเลยนี่นะฮะวิกเตอร์บอกเดินทางเข้าประเทศไทยเมื่อ ยี่สิบแปด กันยายนตั้งแต่ปีที่แล้วนะท่านผู้ชมฮะ แล้วตอนนี้ก็หนีออกมาได้หนีออกมาพร้อมกันทั้งหมดเนี่ยเมื่อคืนวันเสาร์ห้าสิบเอ็ดคน คาดว่าน่าจะกระจายอยู่ตามแนวชายแดน เมียวดีตอนใต้นะฮะ โอ้โห นี่นี่หนีออกมาได้อีกรายหนึ่งที่สุรินทร์นะฮะ ปรากฏว่าสเจ้าหน้าที่จากสภ.เมืองสุรินทร์ได้รับแจ้งว่ามีคนจีนอยู่ใต้สะพานลอยใกล้กับแยกบ้านดงมันอำเภอเมืองสุรินทร์
อืม
ก็เข้าไปตรวจสอบนะฮะเจอชายคนนี้หลบอยู่ใต้สะพานชื่อนายซูลีสัญชาติจีนอายุ ยี่สิบเก้า ซูลีบอกว่าเดินทางมาประเทศไทยถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ลักพาตัวไปจะไปทำงานระหว่างทางเอาไงดีรู้ว่าถูกหลอกมาแล้วกระโดดลงจากรถเลยฮะ กระโดดลงจากรถแล้ววิ่งหนีไปหลบใต้สะพานลอยแล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจมาช่วยเด้
อ๋อ
หลังตำรวจ พบชาวจีนคนนี้แล้วนะครับก็ใช้วิธีสะกดรอยชาวเวียดนามซึ่งเป็นหนึ่งในขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกจับกุมได้ชาวเวียดนามคนนี้เดินทางไปที่อาคารพาณิชย์สองชั้นในอำเภอเมืองสุรินทร์เจ้าหน้าที่เฝ้าสังเกตการอยู่แล้วก็แสดงตัวเข้าไปตรวจค้นเจอชาวเวียดนามอีกสี่คน แล้วก็ยังพบพาสปอร์ตชาวจีนที่ทำปลอมขึ้นมาอีกหลายเล่ม
อืม
น่าจะเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อืม
ก็เลยควบคุมตัวชาวเวียดนามไว้ทั้งหมดนะฮะ
อืม
นี่
อืม
คนจีนคนนี้ท่านผู้ชมคิดดูรู้ว่าถูกหลอกแล้วอยู่บนรถไม่รู้ว่าไงกระโดดเลยฮะ
เสี่ยงมากนะ
โอ้
แล้วยังมีอีกกี่คนน่ะที่หนีไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหนี่มัน
จริงๆมีข่าวพวกหลบหนีอะไรเนี่ยแทบทุกวันแล้วนะช่วงนี้
ใช่ ใช้ฐานบ้านเรานี่แหละฮะเป็นทางผ่านนะฮะ เมืองไทยนี่ต้องเคร่งครัดจริงๆนะฮะ วันนี้รองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการดูแลความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนหลังจากมีม็อบชาวเมียนมาออกมาประท้วงที่ถูกไทยเนี่ยตัดไฟฟ้างดส่งน้ำมันตัดอินเทอร์เน็ตนะครับก็บอกว่าตอนนี้สามส่วนคือกองทัพ สำนักงานตำรวจแห่งชาติและฝ่ายปกครองกระทรวงมหาดไทยได้ประสานการทำงานกันดีนะครับเหตุประท้วงนั้นคุณภูมิธรรมบอกว่าก็เป็นเรื่องของเขานะครับแต่คำนึงถึงความเป็นคนไทยก่อนนะครับ
ก็โดยรวมก็ถือว่าเท่าที่รับรายงานก็ประสานงานร่วมมือกันได้ดีนะครับส่วนเรื่องการประท้วงแนวชายแดนเนี่ยมันก็ ตอนแรกเห็นว่าจะมา สามพัน คน นะครับตามข่าวที่ออกมาแต่ว่าพบจริงๆก็ประมาณแค่สามสิบกว่าคนเออก็เป็นเรื่องของเขานะครับเออเขาจะแสดงความไม่พอใจหรือยังไงแต่ก็ไม่สามารถมากดดันรัฐบาลไทยได้เพราะรัฐบาลไทยเราทำเพื่อจะแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนคนไทยอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เขาต้องไปเคลียร์กับรัฐบาลพม่ารัฐบาลเมียนมาเองนะครับเพราะว่าเราทำครั้งนี้เพื่อจะให้เขาดำเนินการในการที่จะขับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ออกจากพื้นที่เขานะครับเพราะนั้นเป็นเรื่องของเขาแล้วก็เรื่องชายแดนเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ก็จะมีคำสั่งเรียกคนที่มีข้อกล่าวหาหรืออะไรเนี่ยออกจากพื้นที่ส่วนว่าจะปิดชายแดน ไม่รับนังสินค้าไทยอะไรเนี่ยอันนี้เขาต้องไปไต่ตองเองเพราะว่าขณะนี้เขาเองเขาต้องพึ่งสินค้าอุปโภคบริโภคของเราทั้งหมดนะครับถ้าเขาปิดเขาก็ไม่มีอาหารการกิน